กระแทกหน้าตั้งแต่ verse แรกแล้ว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Nuttich นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับคลิป reaction เพลงค่ะ คือเห็นนัดมาในชุดอย่างนี้ก็คือรู้เลยใช่ไหมว่าจะมา reaction เพลงอะไร แค่เห็นชื่อเพลงแล้วก็ชื่อศิลปินนะคิดว่ามันต้องแบบ แน่นอน นั่นคือเพลงเด็กเอ๋ยเด็กดีนะคะ BOMB AT TRACK X กับ MILLI ค่ะ คือนายได้หาโอกาสที่จะทำ reaction ของ BOMB AT TRACK สักพักแล้วนะคะ แล้วก็แบบพอจะรู้กันอยู่ใช่ไหมคะว่าเนื้อเพลงของวงเนี้ยคือมันแบบสุดจริง แล้วนี่ก็เป็นเหมือนโปรเจกต์พิเศษนะคะที่ X กัน นัดได้ดูประมาณว่าเป็น teaser เพลงหรือแบบบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเพลงก่อนหน้านี้แล้วนะคะนัทคิดว่ามันต้องเป็นอีกเพลงนึงที่ออกมาแบบดีแน่นอน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไป reaction กันดีกว่ากับเด็กเอ๋ยเด็กดี BOMB AT TRACK X กับ MILLI ค่ะ ก่อนจะไปดู reaction นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ไม่ต้องแชร์ก็ได้มันรกฝากกด Subscribe กดไลค์ให้หน่อยนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะอยากจะพูดคุยอะไรกัน ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะคะ โอเค เราไป reaction เพลงกันเลยดีกว่า ขออนุญาตถอดแว่นนะคะ หนึ่ง สอง สาม
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่สอนห้ามเถียงห้ามชี้นำแต่ไม่เชื่อก็เชื่อไปตามกันถ้าสงสัยแล้วอยากจะลองทำเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่สอนห้ามเถียงห้ามชี้นำแต่ไม่เชื่อก็เชื่อไปตามกันถ้าสงสัยแล้วอยากจะ
อ้าว
ใช้ชีวิตเหมือนถูกล่ามโซ่ ฟังแต่คำสอนคำอ้างโง่ ผู้ใหญ่พูดต้องห้ามโต้และต้องหัดเชื่อฟังอย่ากล้าโลกแม่งโคตรจะฟุ้งซ่านจนคุ้มคลั่งทั้งลุกนั่งโดนจุนจ้านจนงุนงานมันพุ่งพล่านจนแทบคลั่งเคยได้ยินคำสอนที่โบราณเขาสอนปลูกฝังกันมาอย่างดีทัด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 รักวัวให้ผูกแล้วรักลูกให้ตีผมก็รักพวกคุณงั้นทำไงดี
รักกันก็คงต้องตี พูดด้วยกันไม่ลงสักทีอยากภูมิใจได้ทำยังได้คิดจะบอกว่ารักนั้นไม่ต้องเสีย
ก็คุณเล่นบทปากชาผมจะปากกาเขียนรามที่ผ่านมาดูมีแต่ประจานเหน็บแนมฟังแล้วเจ็บแทนทิ่มแทงขยงเสียดนึกว่าเกลียดกันในสังคมที่ไปเสียจนยัดเยียดกันโนคาจนทำเครียดความฝันของเด็กกล้าหายว่าเป็นกระเพชรจะไม่รับผิดชอบจะทำเนียบแล้วผมจะโตไปเป็นแบบคุณทำไมเนี่ย
ถ้าหากคุณช่วยฟังกันบ้าง ถ้าหากคุยด้วยความใจกว้าง แล้วจะทำให้บ้านมันกลายเป็นบ้านทุกๆอย่างคงดีและคงรักกันมาก แค่พูดดีๆไม่น่าจะยาก ต้องทำยังไงถึงจะเปิดใจบ้างปฏิเสธก็อยู่คนละเจนมันก็ผิดไอ้เวร
หรือว่าเราต้องเป็นเด็กเอ๋ย เด็ก
โอ้ยขนลุก
เด็กเอ๋ย เด็กดี เด็กเอ๋ย เด็กดี เด็กเอ๋ย เด็กดี
คุณ ข้าหนูด้วยการวาดหวังภาพฝันข้าด้วยการเปรียบเทียบกับคนข้างฉันข้าด้วยมือที่คุณตบที่คุณตีข้าด้วยความเป็นเด็กดีแบบที่คาดหวังของพวกคนข้างหลังให้กูเกิดมาทำกูบ้างบ้างไม่ใช่ชีวิตที่สอนให้คุณสร้างนะควางบามหน้าใส่กูตาหน้าวัดดานพออธิบายก็ให้หุบปากฟังหนูหน่อยนะอยู่มาหุบปากเสียงเขาไม่ตกฟังมาอยู่ต่ำกว่าข้าเขาใช้สิทธิ์อาวุโสไม่ต้องหยุดเข่าเหมือนลืมไปว่าเขาเป็นเด็กมาตลอดก่อนเป็นผู้ใหญ่ต้องไปเป็นเด็กมาก่อนใกล้จะหมดบาร์ใกล้จะหมดวันแล้วเมื่อไหร่กันในพวกผู้ใหญ่เขาจะหยุดฟัง
ถ้าหากคุณช่วยฟังกันบ้าง ถ้าหากคุยด้วยความใจกว้างแล้วจะทำให้บ้านมันกลายเป็นบ้านทุกๆอย่างคงดีเราคงรักกันมาก แค่พูดดีๆไม่น่าจะยาก ต้องทำยังไงถึงจะเปิดใจบ้างปฏิเสธว่ากูอยู่คนละเจนมันก็ผิดอีกเว้ย
เด็กดี เด็กเอ๋ย เด็กดี เด็กเอ๋ย เด็กดี เด็กเอ๋ย เด็กดี
เด็กเอ๋ยเด็กเอ๋ยเด็กดีเด็กดีเด็กเอ๋ยเด็กเอ๋ยเด็กดีเด็กดีเด็กเอ๋ยเด็กเอ๋ยเด็กดีเด็กดีเด็กเอ๋ยเด็กเอ๋ยเด็กดี เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่สอนห้ามเถียงห้ามชี้นำบอกให้เชื่อก็เชื่อไปตามกันหากสงสัยไหมเราจะลงทัน
โอ้ยน่ากลัวมากเลยอะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่สอนห้ามเถียงห้ามชี้นำบอกให้เชื่อก็เชื่อไปตามกัน เด็กเอ๋ย เด็กดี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  เด็กเอ๋ยเด็กเอ๋ยเด็กดีเด็กดีเด็กเอ๋ยเด็กเอ๋ยเด็กดีเด็กดีเด็กเอ๋ยเด็กเอ๋ยเด็กดีเด็กดีเด็กเอ๋ยเด็กเอ๋ยเด็กดี
โห ดีมาก ดีไม่ไหว แกน้ำตาคลอ คือโอ้พูดไม่ออกเลยอะทั้ง BOMB AT TRACK เองทั้ง MILLI เองแกคือมันดีมาก มันออกมาโคตรดีอะมันสมควรมากที่ต้องปล่อยออกมาในวันเด็กอะโห MV พูดถึง MV ก่อนนะ การที่เด็กอะจะเห็นแม่ตัวเองเป็นอย่างนั้นได้นั่นคือแบบมันคือการถูกกดดัน ถูกทำร้ายจิตใจอะพูดแล้วจะร้อง แล้วมันมีอยู่จริงไง ผู้ปกครองที่เป็นแบบเนี้ย บ้านที่ไม่ใช่ safe zone แบบเนี้ย มันมีอยู่จริงเว้ย น้องที่เล่น MV คือ เก่งมากเลยอะกลัวด้วยเลยอะ <laughs> ตอนที่ตาแม่มีแสงนี่กูแบบโอ๊ยตายกูตาย โคตรน่ากลัว เนื้อเพลงก็คือกระแทกหน้าตั้งแต่ verse แรกแล้ว ผู้ใหญ่สอนห้ามเถียงห้ามชี้นำ มันเป็นแต่รุ่นเราเหรอที่แบบต้องพูดว่า อันนี้ไม่ได้เถียง อันนี้ถามอะไรวะอันนี้มันไม่ได้เถียงจริงๆนะ อันนี้คือถามเฉยๆอะไรเงี้ย แต่ประเทศเราคือแบบปลูกฝังให้ฟัง ให้เด็กฟัง ให้เด็กเชื่อ พูดให้เชื่อก็เชื่ออย่างเงี้ย ใช่เลยค่ะ verse นี้ก็คือไทยเลยจ้ะ คือรามตรงเนี้ย พี่เขาทำออกมาสวยมากอะโดนจุ้นจ้านจนงุ่นง่าม มันพุ้นพล่านจนแทบคลั่ง ถ้ารักวัวให้ผูกแล้วลูกให้ตี ไม่ใช่ค่ะ จุดประสงค์วัวกับลูกมันไม่เหมือนกันตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าคุณรักลูกจริงคุณจะไม่ตี ของมิลลิคือแบบ งานอารมณ์มาเต็มมาก คุณฆ่าหนูด้วยการวาดหวังภาพฝันฆ่าด้วยการเปรียบเทียบกับคนข้างฉัน นี่เรากำลังพูดถึง ลูกป้าข้างบ้านกันหรือเปล่าคะ จริงๆนัทเห็นเยอะมากแล้วมันส่วนมากจะเป็นพ่อแม่เอเชียที่เป็นอย่างนี้ด้วยนะ เหมือนเป็น Asia culture เหรอ การเปรียบเทียบลูก การกดลูก การที่ต้องการหวังให้ลูกพัฒนาด้วยคำด่าแม่งออกมากลายเป็นสิ่งที่ทำร้ายจิตใจมากกว่าอีกอะท่อนมิลลิคือดีมากเลยอะเห็นตอนตัดผมแล้วโมโหมาก จะบอกว่าตอนม.ปลายฉันไม่ได้ทำผมทรงแบบอย่างนี้หรอกนะ เพิ่งมาได้ทำตอนก่อนจะจบอะคือ โดนติ่งหูมาตลอด 4-5 ปี ตัดแล้วตัดอีกอะแบบตัดแล้วฉันก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนด้วยนะตัดฉันทำไมงงเหมือนกัน ชอบตรงท่อนนี้มากที่บอกเหมือนลืมไปว่าคุณก็เคยเป็นเด็กมาก่อน มันเป็นการส่งต่อความเจ็บปวดเลยยังไง กับการที่แบบการที่เราโดนกระทำมาอย่างเงี้ยต้องกระทำต่อ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเราเอง อะไรที่เราได้รับมาเราไม่ควรส่งต่อ ถ้าเรารู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ได้ดี เป็นเพลงที่แบบ generation เราคือตบเข่าแล้วนะแบบ ใช่ ไม่รู้จะพูดถึงเรื่องแนวดนตรีเป็นยังไง เพราะว่าปกติ Bomb At Track จะเป็นแนวนี้เลย จะพูดว่าเป็นแนวดนตรีแนวเมทัลอย่างเงี้ยเหรอคะ แล้วมากับเนื้อเพลงเจ็บจึกตลอดอะเป็นวงที่แบบคุณภาพจริง ได้มิลลิมาอยู่ในเพลงนี้คือแบบ แสบเลยเพลงเนี้ยจะเปิดที่โรงเรียนสัก500 ล้านรอบ เพลงนี้คือท่อนที่น้องโดนลากเจ็บมากเลยอะเพราะมันมีอยู่จริงๆเว้ยครอบครัวแบบเนี้ย โอ้โห เป็นเพลงจะมา reaction เพลงแบบ นี้อารมณ์คือพุ่งพล่านมาก เพลงนี้คือมันไม่มีช่องโหว่อารมณ์ของนัทเลยนะ3 นาทีกว่าเป็น3 นาทีที่แบบแน่นทุกจุด โอ้โห เรียง verse แบบ บีบอารมณ์เราขึ้นมาเรื่อยๆเลยอะตอนแรกก็สงสัยนะคะว่า ด้วยความที่ว่าเอกลักษณ์ของ beat ของ Bomb At Track ใช่ไหมนะว่ามิลลิจะเข้ามาอยู่บน beat นี้ในรูปแบบไหน ถือออกมาสวยมากเลยโอเคค่ะ จบไปแล้วการ reaction เด็กเอ๋ยเด็กดีนะคะ Bomb At Track X กับมิลลิ ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ฝากกด subscribe ช่องเราหน่อยนะคะ อยู่ด้วยกันไปนานๆขอเพลงอะไรสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ตอนนี้นัดลง reaction รัวๆเลยใช่ป่ะ เพราะว่านัดเรียนจบแล้วค่ะ มันจะกลายเป็นนัทจะลอง challenge ตัวเองว่าเมื่อไม่มีข้ออ้างทางด้านการเรียนแล้วนัทจะสามารถทำช่องนี้ได้นานสักขนาดไหนเชียว อยู่ด้วยกันไปนานเลยนะคะ ใครมีเพลงอะไรอยากให้ฟังก็คือส่งมาเลย หลังเลิกงานเดี๋ยวจะมาทำให้ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจว่าอยู่ฟังเพลงด้วยกันไป ขอบคุณมากจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้เราต้องขอลากันไปก่อนนะคะ อาจจะมา react ให้ช้าไปนิดนึง เพราะว่าช่องนี้เราคือช้าตลอดช้าทุกเพลง โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย